สวัสดีครับชาวราศีพิจิกยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพิจิกหรือชาวราศีพิจิก สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนธันวาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณนะครับ ความรักจะเป็นอย่างไรกันบ้าง รับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกนะครับ เปิดมาได้เป็นไพ่ The Empress แล้วก็เป็นไพ่ Justice The Wheel of Fortune นะครับ Three of Wands แล้วก็เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญ Knight of Pentacles นั่นเอง ทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เท่าที่ดูนะครับเนี่ยเท่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณอาจจะมีโอกาสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงไปสู่ความรู้สึกในสิ่งที่ดีเกิดขึ้น แต่อาจจะต้องพยายามดูสถานการณ์หรือประเมินในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในระยะ long term นิดนึงเนาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาในลักษณะของThree of Wands แล้วก็ไพ่ Knight ถือเหรียญนั่นเองนะครับ Three of Wands กับ Knight ถือเหรียญเนี่ยมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงความรู้สึกที่ต้องใช้เวลาในการเพิ่มพูนหรือว่าใช้เวลาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่ต้องดูกัน ต้องใช้ความหนักแน่น ต้องใช้ความมั่นคง แต่มันก็จะมีโอกาสของการเปลี่ยนผ่านมี The Wheel of Fortune มานะครับแปลว่ากงล้อแห่งโชคชะตา มันจะทำให้ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนั้นมีโอกาสที่จะมีการปรับและการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ทำไมถึงต้องมีเงื่อนไขของการที่ต้องใช้เวลานิดหนึ่งรู้ไหมครับ ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปทับในเรือน ปัตตนิหรือเรือนคู่ครองของคุณ และได้ตำแหน่งที่เขาเรียกว่าถอยหลังทำให้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาไม่เรียกได้ตำแหน่งสิเขาเรียกว่าได้เรือนโคจรถอยหลังนะครับทำให้เรือนคู่เนี่ยอาจจะเกิดลักษณะของการเปลี่ยนแปลงโดยการที่ต้องใช้เวลานิดนึงกับการปรับการเข้าที่อะไรหลาย ๆ อย่างเพื่อให้เกิดความสมดุลที่ดี justice คือความสมดุล balance ในเรื่องของความรู้สึกที่ต้องใช้ บางสิ่งบางอย่างในการคิดในการกระบวนการ process ต่างๆ ในการตัดสินใจก็เลยต้องใช้เวลานะครับนิดหนึ่งเนาะ The Empress ตัวคุณเองอาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่มีความเติบโตมีการพัฒนาที่ดีและสามารถที่จะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์คำว่าอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความสัมพันธ์แปลว่ามีโอกาสที่จะมีความสุขการมี บางสิ่งบางอย่างตอบรับในเรื่องของความรู้สึกที่ดีต่อกัน เพราะ The Empress เนี่ยเวลาขึ้นมาในสำรับของความรักเนี่ยมันเป็นไพ่หนึ่งที่เอาไว้การันตีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีงาม ความสัมพันธ์ที่มีความสุข ความสมหวังนะครับที่ดีได้อะไรประมาณนี้เนาะก็ค่อยเป็นค่อยไปเนาะทีนี้เรามาดูกันต่อว่าไพ่เนี่ยอยากจะบอกอะไรสำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกเพิ่มเติมกันบ้าง ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวพิจิกลัคนาพิจิกด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่างได้เป็นไพ่สี่เหรียญ8ไม้3ดาบ7ไม้ ไพ่ใบสุดท้ายคือเด็กถือดาบอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ปิดด้วย4ไม้ถือว่าค่อนข้างโอเคเลยนะครับปิดด้วย4ไม้ เท่าที่ดูเนี่ยความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวพิจิกลัคนาพิจิกอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปสักนิดนึงเพราะว่าเหมือนกับว่ามันมีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถ้ามีอะไรที่ยังค้างคาใจยังมีความยึดติดอยู่กับสี่เหรียญนะครับในเรื่องของปัญหาสามดาบคือความผิดหวังหรืออะไรบางสิ่งที่ยังติดค้างในใจในเรื่องของความรู้สึกเช่นคุณอาจจะเคยมีประเด็นเคยมีปัญหากันหรือเคยมีความเข้าใจผิดกันหรืออาจจะเป็นไม่ใช่เข้าใจผิดแต่เป็นความรู้สึกดีก็ได้แล้วแต่ของแต่ละบุคคลนะครับแต่มันดูแบบเปลี่ยนแปลงไปมันดูไม่เหมือนเดิมอะไรแบบนี้มันทำให้ชาวพิจิกอาจจะดูมีความรู้สึกที่ มีปัญหาและมีประเด็นเกิดขึ้นในช่วงอดีตที่ผ่านมาหรือในช่วงปัจจุบันที่เรายังยึดติดอยู่กับปัญหาตรงนั้นให้เราค่อยๆตัดสินใจกับการที่จะต้องปรับและก็เคลียร์บางสิ่งบางอย่างโดยการที่เราต้องมองถึงในเรื่องของอนาคตหรือการเพิ่มพูนในเรื่องของความรู้สึก passion ของเราให้มากขึ้นการเพิ่มพูน passion หมายถึงตัวเราเองต้องรู้จักที่จะเหมือนกับให้ความสำคัญกับในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่ใช่แบบนิ่งๆเฉยๆถามคำตอบคำแบบเนี้ยมันก็ไม่ค่อยดีอะเนาะมันก็แบบต้องพยายามพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อให้เกิด ความรู้สึกและแรงกระตือรือร้นของอีกฝ่ายหนึ่งเพื่อทำให้อีกฝ่ายหนึ่งมีความรู้สึกอยากจะเข้าหาเราได้ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของเขากับเรานั้นมันมีมุมมองมีทัศนคติมีความคิดที่ไปในทางเดียวกันอะไรประมาณนี้นะครับเป้าหมายคืออาจจะต้องใช้เวลากับการอดทนกับในเรื่องของการรอคอยอีกสักหน่อยหนึ่ง Nine of Pentacle นะครับ Nine of Pentacle แปลว่ามันอาจจะดูช้าดูหน่วงดูหนืดหน่อยแต่มันมีโอกาสที่ตัวคุณเองจะมีความหวังสิ่งดีๆเข้ามาแล้วทำให้เกิดความมั่นคงที่ดีมากขึ้นนะครับเพราะว่าไพ่ไนท์ถือเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ที่ค่อนข้างต้องเก็บรายละเอียดต้องเก็บในเรื่องของโมเมนต์เก็บในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งต่างๆแล้วก็มีการพัฒนาต้องใช้การสังเกตต้องใช้การดูนะครับเพื่อที่เรากับเขาจะได้ปรับและเปลี่ยนแปลงไปในทางเดียวกันได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้เพราะว่าจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณนั้นเกิดการ พัฒนาและการเติบโตที่ดีอะไรที่เคยมีปัญหาในการยึดติดอะไรที่เคยผิดหวังในอดีตให้เราพยายาม delete ออกจากความรู้สึกของคุณเพื่อเราจะได้เริ่มต้นกับสิ่งดีๆเพราะว่าไพ่เนี่ยสรุปเป็นไพ่สี่ไม้แปลว่าเราอาจจะมีในเรื่องของข่าวดีมีการเฉลิมฉลองมีความรู้สึกดีๆอาจจะมีความรักความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วนะครับถ้าเราไม่ไปคาดหวังเกินไปความสัมพันธ์ของคุณมันจะมี เขาเรียกว่าติดจรวดเลยนะประมาณนั้นมันจะพุ่งทะยานไปสู่ความรู้สึกดีๆมากขึ้นโดยที่บางครั้งเราอาจจะไม่ต้องทำอะไรมากมายแค่เราอาจจะทำในหน้าที่ของเราแล้วก็พัฒนาในเรื่องของความรู้สึกความสัมพันธ์มากขึ้นแล้วมันจะค่อยๆมีการพัฒนาและเติบโตได้โอเคขึ้นดีขึ้นไปตามลำดับมากขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะสามารถที่จะปรับและก็เข้าใจในมุมมองความรู้สึกในสิ่งดีๆเกิดขึ้นได้อิทธิพลของดาวคู่ครองของคุณคือดาวศุกร์เนี่ยได้โคจรเป็นมหาจักรในช่วงแรกอาจจะมีการวิ่งเต้นนิดนึงนะครับ7ไม้มาตรงกันกับดวงดาวบอกว่าเราอาจจะต้องใช้การ action กับในเรื่องของความรู้สึกเราอาจจะต้องพยายามใช้ในเรื่องของการมี passion ในการมอง ปัญหามองอะไรที่อาจจะต้องดูสถานการณ์ให้มากกว่านี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันมีไพ่เด็กถือดาบ ในความที่เราผิดหวังเราก็จะรู้สึกแบบเหมือนหงุดหงิดนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบมีเหวี่ยงๆเล็กๆอะไรแบบนี้บ้างกับความรู้สึกบ้างอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องพยายามควบคุมในเรื่องของอารมณ์ลงนิดนึงเพื่อเราจะได้ ไม่ถลำลึกกับในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่เป็นมากเกินไปแล้วก็อย่าเพิ่งคาดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์จนเกินไปโอเคแหละไพ่บอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขมีความสมหวังมีการลงตัวมีในเรื่องของ ความรักที่มีความ complete กันนะครับมีความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีงามและก็มีการพัฒนาและการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะแต่ไม่อยากให้คุณไปคาดหวังว่าทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้ไพ่นี้เป็นไพ่โดยรวมเนาะไม่ใช่ไพ่ส่วนตัวมันอาจจะไม่ได้ตอบตัวคุณแบบคนเดียวอาจจะเป็นราศีหรือลัคนาของคุณนะก็อาจจะมีแบบส่วนใหญ่แล้วกันแต่มันคงไม่ทุกคนหรอกดังนั้นก็อย่าเพิ่งคาดหวังจนเกินไปให้เราพยายามวางทุกสิ่งทุกอย่างลงแล้วค่อยๆพิเคราะห์พิจารณาไปทีละขั้นทีละตอนนะครับความสัมพันธ์ของคุณนะมันจะกลับมาหวือหวากลับมาดีขึ้นกลับมามีรูปแบบในเรื่องของความรู้สึกในสิ่งที่ดีตรงที่มันมีกงล้อแห่งโชคชะตาแล้วก็ไพ่The Empress เนาะ สองใบนี้มันหมายถึงว่ายังไงคุณก็อาจจะยังหลีกหนีกันไม่พ้นยังไงก็ยังมีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมาในเรื่องของความรู้สึกอะไรที่ยังติดค้างกันอยู่อะไรที่มีความผิดหวังอะไรที่เคยเป็นประเด็นกันมาในอดีตมันยังพอที่จะปรับคุยกันหรือสามารถที่จะสานสัมพันธ์ต่อกันไปอีกในรูปแบบหนึ่งที่ดีขึ้นก็ได้ใครที่ไม่มีปัญหาคุณก็จะสานสัมพันธ์ต่อกันดีขึ้นมีในเรื่องของความรู้สึกความประทับใจมีความรู้สึก ดีๆให้กับกันและกันมากขึ้นมีความสุขความสมหวังจาก The Empress แล้วก็มีในเรื่องของกงล้อแห่งโชคชะตาที่มีโอกาสของการพัฒนาและการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรู้สึกในสิ่งที่ดีเกิดขึ้นได้มากขึ้นนะครับแค่เราอาจจะมีเงื่อนไขตรงที่ว่าพยายามรักตัวเองให้มากขึ้นแล้วเปิดรับโอกาสดีๆนะครับแล้วก็พยายาม มองถึงอนาคตค่อยเป็นค่อยไปนะและทุกอย่างจะประสบความสำเร็จโอกาสของความสัมพันธ์ของชาวพิจิกไม่ได้แย่เสมอไปไม่ได้ผิดหวังเสมอไปแค่เราอาจจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปเพื่อให้มันเป็นบทเรียนหรือมันเป็นบททดสอบของคุณที่เขากับเราจะมี relation ร่วมกันนะครับความสัมพันธ์ร่วมกันที่ดีมันก็ต้องให้เวลาให้ในเรื่องของการพิสูจน์ใจแบบนี้เป็นต้นแล้วความรู้สึกความรักของคุณจะเต็มเปี่ยมด้วยพลังงานความรู้สึกดีๆความประทับใจซึ่งกันและกันนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องตัดสินใจต้องเลือกต้องทำอะไรเนี่ยควรจะต้องพยายามอยู่บนบรรทัดฐานของความรู้สึกที่ดีและมั่นคงต่อกันให้มากกว่านี้นะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมเท่านั้นไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวมเท่านั้นไม่ใช่ไพ่ส่วนตัวนะครับแต่ถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบ ดวงส่วนตัวจริงๆก็ต้องแอดไลน์นะครับได้ที่แอดไลน์ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ